ข่าวด่วนครับทุกคน
บอสโจยมนินทร์เผยภาพประชุมนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนสคริปต์ใหม่สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความนะครับ พร้อมลงรูปประชุมกับคณะครูสาวน้อยลำเพลินโชว์เอาไว้แบบนี้นะครับ มาแล้วสคริปต์สาวน้อยลำเพลินโชว์โจยมนินทร์และเฮียหน่อย ไม่ปล่อยให้ผิดหวังหรอกนะนะครับ ลงตัวบอกเลยฟาดฟาดฟาด เริ่มงานหน้าพรุ่งนี้ยึดสิ่งดีไว้นำสิ่งใหม่มาเสริมนะครับ บอกเลยสาวน้อย 1 และสาวน้อย 2 DNA สะเดิดนะครับทุกคนอ่ะเรียกได้ว่าพ่อโจครับก็คือลุยเองเลยนะครับ กับการทำสคริปต์ใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนนะได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับในการของการทำโชว์หรือว่าการทำสคริปต์ต่างๆครับทุกคนก่อนหน้านี้นะบอกว่าของดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำไมไม่ทำดีต่อไปใช่ไหมครับนะบอสโจก็ได้มีการออกมาโพสต์ล่าสุดนี้ คาดว่าจะเกี่ยวกันกับการประชุมสาวน้อยลำเพลินโชว์ในครั้งนี้นั่นเองครับจากที่ชาวเน็ตประติดประต่อกันนะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยอุ้มอิมต้องยอมรับนะชาวเน็ต FC แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเร็วนะครับแล้วก็รู้เรื่องวงในเนี่ยค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับทุกคน และวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่บอสโจโพสต์ในครั้งนั้นนะครับวันนี้พ่อโจก็เรียกประชุมกันทั้งทีมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่านะต้องให้หัวหน้าวงหรือว่าต้องให้บอสโจยมนินทร์เนี่ยลงมาจัดการเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสคริปต์หรือว่าอะไรต่างๆครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อโจได้มีการพูดเอาไว้เนาะว่าบางคนไม่ได้ปรึกษาพ่อโจ แล้วก็ทำโดยพละการเนาะสำหรับทางด้านการทำโชว์หรือว่าอะไรต่างๆครับทุกคนบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอันนี้เนี่ยพ่อโจได้มีการโพสต์เอาไว้ก็น่าจะเกี่ยวกับทางวงนี่แหละครับทุกคนแล้วก็ไม่แน่ใจอีกนะครับว่าเป็นที่พ่อโจโพสต์เนี่ยทั้งวง 1 ด้วยแล้วก็วง 2 ด้วยหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งไปที่วง2เนาะเพราะว่าตอนที่บอสโจโพสต์เนี่ยก็มีอาจารย์ครูเหล่าบรรดาอาจารย์ครูสอนโชว์ต่างๆ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ บางคนก็บอกว่า รู้นะครับ แต่ว่าไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดไม่ได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับทุกคน ก็น่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ วันนี้พ่อโจก็เลยเรียกประชุมทีมเองเลยสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทีมงานทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ รวมถึงคุณครูนะครับ ทุกคนคุณครูอาจารย์ต่างๆ ที่ได้มาร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ วันนั้นครับทุกคนทีมอิ่มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอข่าว พ่อโจไปนะครับทุกคนกับการแบบว่าที่พ่อโจเนี่ยออกมาโพสต์ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับประเด็นที่มีคนแบบว่าปรับสคริปต์โดยที่ไม่บอกพ่อโจนะครับตอนนี้ครับทุกคนเนาะตอนนั้นอาจจะสืบเนื่องมาจากโพสต์นี้แหละครับทุกคนพ่อโจโพสต์เอาไว้บอกว่าของดีอยู่แล้วทำไมไม่รักษาไว้จะปรับจนสรวนเลยเหรอนะครับครูเก่งๆจ้างมาแพงๆนะครับทั้ง prop ต่างๆเพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้วผลงานก็ประจักษ์แก่สายตาคนชมผมก็ว่าดีอยู่แล้วนะครับอันไหนดีคงไว้สิไม่ใช่ปรับจนสรวนปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วยอย่าลื่นครูใหญ่นะครับเดี๋ยวไฟฟ้าจะรัดวงจรนะครับเก่งต้องเก่งให้ถูกทางและถูกเวลานะครับ สืบเนื่องมาจากโพสต์นี้แหละครับทุกคนแล้วมันมีข้อความเนาะมาแสดงความคิดเห็นในช่องอุ้มอิ้มนี่แหละประมาณว่ามาต่อว่าครูปอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครูปอเนี่ยก็ได้มีการแคปข้อความนี้เนี่ยไปลงชุมชนนะทุกคนสามารถไปดูได้เลยครูปอเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ดูสคริปต์นะเขาไปดูแค่ชุดเท่านั้นครับทุกคนอันเนี้ยมีคนมาว่าครูปอครูปอก็ฟาดกลับทันทีว่าดูข่าวดีๆด้วย นะครับเนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้ครูปอและวันนี้ครับทุกคนเราก็ได้เห็นครูปอเนี่ยมานั่งประชุมนะครับกับทางด้านพ่อโจด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ขอให้ปังๆทุกตำแหน่งขอให้ปังๆทุกชีวิตก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็น DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่พ่อโจแล้วก็เฮียหน่อยเนี่ยตั้งใจนะครับรังสรรค์หมอลำวงนี้ขึ้นมานั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่มาแรงนะทุกคนเป็นปีแรกเนี่ยก็ถือว่าแบรนด์สาวน้อยเขาทำไว้ได้ดีแล้วเนาะทุกคนพอมาต่อยอดวง2เนี่ยก็ถือว่าไปได้เร็วนะครับแล้วก็คิวงานก็ค่อนข้างที่จะแน่นพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็มีงานด้วยนั่นเองครับวันนี้พ่อโจก็เลยเรียกประชุมแบบด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ขอให้ ปังๆนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็มีน้องหมิวรัชดาพรเนาะก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงแล้วก็เป็นตัวดึงดูดเนาะใครก็อยากจะไปดูนางยักษ์ไปฟังเสียงนางยักษ์นั่นแหละครับทุกคนเนาะก็ขอให้น้องหมิวเนี่ยปังๆกันเลยทีเดียวนะครับพ่อโจก็โพสต์เอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะทุกคนด้านหลังนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการมาเดี่ยวหรือเปล่านะครับแล้วก็คุณท็อปธนาชัยเนาะทุกคนรวมถึงครูปอที่มานั่งดูนะครับมานั่งประชุมกับพ่อโจโยมานินด้วยนั่นเองนะครับทุกคน นะก็ถือว่าก็ขอให้ราบรื่นนะครับวันนี้พ่อโจก็เรียกประชุมแบบด่วนๆและวันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับทุกคน นะแล้วก็ทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกว่า พ่อโจเนี่ยทุกคนเขาหยุดเนาะวันนี้นะไม่ได้มีการแสดงเนาะอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็มีการถ่ายทำ MV ด้วยนะครับแล้วก็มีการ เลื่อนออกไปเนาะเนื่องจากว่าเจ้าภาพเนี่ยกลัวฝนจะตกใช่ไหมครับทุกคนเพราะวันนี้ดูแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะขนาดในกรุงเทพมหานครเองนะครับก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยวันนี้คาดว่าทุกคนก็ใกล้จะหนาวแล้วแหละนะครับทุกคนจะได้ดูหมอลำแบบสนุกสนานเนาะทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับต้องบอกว่านั่นแหละพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนเนาะเป็นธรรมดาครับทุกคนเนาะสำหรับสคริปต์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็ต้องเอาให้แม่นเอาให้ชัวร์นะครับนะต้องบอกว่าเรื่องราวที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปเนาะทุกคนสำหรับการปรับเปลี่ยนสคริปต์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ถือว่าก็อาจจะเป็นการสื่อสารการผิดพลาดสื่อสารการคลาดเคลื่อนอะไรแบบนี้แหละครับทุกคนแล้ววันนี้ก็เห็นทุกคนที่ อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเขาก็มาร่วมกันคนละไม้คนละมือนะครับทุกคนแล้วก็มาแบบว่า ให้ความร่วมมือกับทางองค์กรเป็นอย่างดีนะครับกับการเข้าประชุมในครั้งนี้นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปังๆดังๆเปรี้ยงๆก็แล้วกันนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกคนต้องบอกว่า วงสาวน้อยเนาะเป็นวงหนึ่งเลยที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยชื่นชอบอีกหนึ่งวงนะครับทุกคนด้วยความเสดิร์ดเนาะด้วยความเป็น DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยการบริหารงานของพ่อโจยมนินทร์ด้วยครับทุกคนที่ ทำให้แบบว่า วงเนี้ยเฉิดฉายขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับมาแสดงกทมไปแสดงที่ไหนนะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายครับทุกคนวันนี้มีน้องปอมแปมด้วยใช่ไหมครับทุกคนปอมแปมอธิพรเนาะก็ต้องบอกว่าอยู่วง น้องเนี่ยอยู่วง2เนาะทุกคนโยนโยกไปวง2เนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยปอมแปมน่ารักนะเวลาแบบพอว่างปุ๊บก็จะมาวง1ทันทีนะมาถ่ายคลิปอีหลาอุงอิงด้วยนั่นเอง นะครับน่ารักมากๆสำหรับปอมแปมอธิพรนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อโจนะครับ